ให้ชื่อแต่บัด
บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้แต่ว่ามื้อเพิ่นสิเมือน่ะเพิ่นขึ้นรถแล้วเพิ่นยังให้อันพี่นางแต่น่ะเอาเงินมาส่งให้ตุ๊กเพราะว่าน้องก็บ่ได้อยู่เรือนเด้
เอาเงินยังเงินขายดินบ่
โดย
เท่าไรเพิ่นเอามาให้
เพิ่นให้เงินบาทน่ะ2,000แล้วเงินกีบอีก400,000
โอ
แต่บ่ฮู้ว่าขายเท่าไหร่
้
โดยน้องก็บ่ได้ฮู้จนเพิ่นขึ้นรถเพิ่นใกล้สิฮอดปากเซแล้วเพิ่นจึงโทรมาบอกว่าขายแล้วเรือนหลังนั้นแหละเพิ่นก็เลยบ่ได้ติดต่อหยังกันเลยเพิ่นก็เลย
ไปอยู่ก็ไปบ่ได้บัด
โดย
โอ้บ่มีคนบ่อยู่บัด
บ่มีบอลอยู่เด้น้องตุ๊กเอ้ยเนาะเสียใจบ่น้องตุ๊กเสียใจเรื่องหยังบ่
บ่เว้าหยังเลยเนาะบ่จักหยังเลยจังซี่แหละเด็กน้อยบ่
อิ่มเลยนะบ่ได้ก็อิ่มเลยนะที่ว่าพ่อกับแม่เป็นแนวนั้นเนาะก้มๆเงยๆเนาะโอ้ยเบิ่งเลยคนท้องคนใส่เมื่อยบ่เฮ็ดเวียก
ยังน้อยบ่
เมื่อยอยู่บ่หลาย
เมื่อยอยู่ของบ่หลาย
เพิ่นแชตบอกว่าโทรมาบอกนะว่าขายเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยแต่ก็บ่ฮู้ว่าขายเท่าใดนะแล้วก็บ่ฮู้ว่าขายไผอีกนะ
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อปัญหามัน
ก็คือว่าแต่เจ้าเอากันกับน้องตุ๊กนี่แบบว่าบ่ได้กินยาคุมเลยบ่คือว่าบ่จักท้องบ่นะ
ยัน
กินแต่ว่าช่วงหนึ่งมันเผลอนะ
กินอยู่บ่
ปล่อยเลยเนาะ
โดยมีแต่กับเวียกกับงานหลงแล้วหลดลืมแน่
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
เพราะว่าเรายังน้อยอยู่เนาะ
หากว่าความเป็นจริงก็ยังน้อยอยู่ได้
โดย
ยังน้อยอยู่น้องตุ๊กยังอุ้มลูกบ่เป็นซับอุ้มเป็นอยู่บ่คำว่าได้ลูกนี่
บ่เป็น
อุ้มเป็น
บ่เป็นใช่นะบ่คือได้อันอุ้มน้องมิกของแนวเราใหญ่เลยเนาะ
แล้วก็สู้นะแต่มันเป็นเด้เนาะ
โดย
มันเป็นแล้วก็สู้สิ่งที่สำคัญเดี๋ยวนี้คือในเรื่องการพักเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ยังบ่ได้พักครับพี่น้อง
การผ่ากับการอยู่มันเป็นรักเป็นแรงนะ
บนอยู่บนเช่าบ่เป็นรักเป็นแรง
แม่ถ้าบ่เป็นรักเป็นแรงนี่เนาะคือเพิ่นเว้าที่นี่นะคือตะพ่อแล้วเว้าที่นี่นะ
โดย
อยู่นี่
ทางนี้บัดถามอยู่ได้ทางอำนาจการปกครองแบบบ่ทางเงินสมมุติว่าเฮาสิไปทางเมืองเพิ่นก็มันบ่คือทางเมืองเฮา
ครับเพราะว่าอีกอย่างก็เพิ่นก็อยากติเรื่องที่ว่าฮีตคองนั่นแหละเพราะว่าทางฝ่ายทางนั้นเพิ่นก็บ่เฮ็ดหั้นนะหลังจากขอกันแล้วขายเครื่องขายชาแล้วเพิ่นก็เมือเลย
จบเลยเนาะ
ขัดกันปก
โดย
เลยมันก็ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดใบจุกใหญ่มันสิเฮ็ดได้อยู่บ่ล่ะป่านนี้มันบ่มีผู้เซ็นได้บัดนี้ทางนั้น
น้องก็บ่ฮู้แล้วน่าสิแม่นผู้ใหญ่ผู้รับรองเพิ่นทางนั้นนั่นแหละคันผู้นั้นก็ได้
ยังมีอยู่บ่
มีก็ผู้อันพ่อเฒ่ามืดนั่นแหละผู้เพิ่นที่
มี
โอ
ไปรับผิดชอบเพิ่น
้
โอ
ตุกเพิ่น
ก็
้
น่าสิได้อยู่เนาะน่าสิได้อยู่ซั่น ໂອ້ ເນາະ
ເພາະ ວ່າที่ค้างเงิน500,000แล้วก็หมูตัวหนึงก็เพิ่นบ่ได้เสียเด้
ໂຕນີ້ແຫຼະ
ข้างตัวใดอันห้องไผ
ค่าของอันผู้ไร่เพิ่นเด้ค่าออกจากบ้านนี่เด้
อ๋อ
ເສຍແລ້ວ
เพิ่นยังบ่เสียแล้วคันเสียก็มีแต่ทางพ่อเพิ่นแล้วสิรับเสียแทนนะ
ອັນນະ ອໍ
อืม
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้โทรถามก็โทรเพิ่นก็แบบบ่อยากรับบ่อยากเว้านำหั้นนะ
ອືມ
โทรไปเว้าเพิ่นฮิเพิ่นก็ตื่นเช้ามาก็เพิ่นก็เปลี่ยนเฟซเปลี่ยนเบอร์เลยก็เลยแล้วเลย
ຖືວ່າຍັງຫຼາຍເລື່ອງເນາະ ຍັງຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວຢູ່ ຍັງມີຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈົບໄດ້ສິ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງເບິ່ງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ
โดย
ຄືວ່າໃນເລື່ອງຂອງທາງນ້ອງຕຸກນີ້ກໍຄັນທີ່ໄປເຮັດໃບຍົກຍ້າຍມາເນາະ ມັນກໍອີກແບບໜຶ່ງອີກພີ່ນ້ອງເນາະ
โดย
ມັນຕ້ອງມີຜູ້ເຊັນຮັບຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ແດ່ ຖ້າຫາກວ່າຢູ່ພີ້ເນາະ ຜູ້ເປັນປູ່ເປັນຍ່າກໍໃຫ້ຢູ່ຢູ່ເນາະ
โดย
ແຕ່ວ່າຄືເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຖືກຕາມທາງບ້ານເພິ່ນບັດນີ້ເນາະ
แม่น
แม่นๆ
ອໍ ອັນນີ້ຄືເຮົາເວົ້າພີ່ນ້ອງ ຖ້າຫາກວ່າເນາະເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ມາເນາະ ເກີດເລື່ອງໂຕທີ່ວ່າມັນຂີ້ຮ້າຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳ ຄືທາງພໍ່ເພິ່ນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ທາງນີ້ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ຮັບຜິດຊອບເນາະ
แม่น
ບໍ່ຮັບຜິດຊອບໃນເລື່ອງຄຳວ່າເງິນນັ້ນເງິນນີ້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ເວົ້າບໍ່ຊ່າງເດ້ ຕໍ່ໄປໃຜກໍຄືກັນເນາະ
ในอนาคต
ໃຜ ກໍຄືກັນ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ເຮົາເວົ້າເພື່ອອະນາຄົດຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ
โดย
ຕໍ່ໄປທາງນ້ອງຕຸກເພິ່ນເນາະ ໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າໃຫຍ່ເຖົ້າແກ່ມາ ຄັນວ່າຍັງບໍ່ເຮັດໃບຍົກຍ້າຍມານີ້ກໍສ່ຳຄົນບໍ່ມີ ສ່ຳຄົນຕົກຫຼົ່ນຄືເກົ່າຢູ່ແລ້ວເນາະ
โดย
แม่นๆ
ນ້ອງຕຸກເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າແບບງ່າຍໆເນາະ
แต่ว่าพ่อแม่แต่กี้นั่นพ่อเจ้าอยู่พุ่นนั่นบ่ได้มีเลยบ่แต่ตะกี้เจ้าที่เจ้าฮู้จักนั่นบ่มีเลยบ่ทำโนควรน้องตุ
มีแต่บ่เห็น
อืม
ที่แน่ๆได้ยินเพิ่นว่ามีแต่ว่าเพิ่นแบบจักเพิ่นปะไสแล้วเพิ่นบ่เห็นนะเพิ่นว่ามันเสีย
ມັນ ເຫ່ຍເນາະ
อืม
โดย มาอยู่ดงแงวเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยหั้นนะ
อืมแต่กี้อยู่ใช้แต่ก่อนอยู่โรงแรม พ่อแม่
ໄປ ນ້ອງຕຸກນີ້
พ่อแม่เจ้า แม่
ດົມໝາກງຽວເລີຍແລ້ວ
อยู่ในบ้านหนองแงวเลยบ่
ແມ່ນ ດົມໝາກງຽວ ເລີຍ ໄອ້ ຕຽງໄປເຈີຊ່ວງແລກໆຕະກີ້ກໍຢູ່ໃນກະຕ໊ອບນ້ອຍໆດອກແມ່ນບໍ່ ເນາະ
โอ้ อืม
ປະເດັນຫຼັກໆດຽວນີ້ຄືແບບວ່າກຸ້ມໃຈໃນເລື່ອງບ່ອນຢູ່ຕົວນີ້ພ້ອມ ໃບຍົກຍ້າຍພ້ອມເນາະ ແລ້ວ ກໍ
คืออยู่ดนสมมุติว่าคือบ้านเฮานี่ ทางบ้านเฮานี่แบบบ่ได้ยุ่งยากนะทางมือทางบ้านเฮา ออกมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
โดย
ตั้งแต่ที่เพิ่นย้ายมาพี่เนาะ
โดย
ມັນຕ້ອງເວົ້າແບບງ່າຍໆຄືເງິນຫັ້ນແຫຼະ
นี่
ເງິນເນາະ ມັນມີເງິນມັນຢູ່ຍາກ ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ໆໄດ໋ນ້ອງຕຸກເອີຍເນາະ ເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ ທັງນ້ອງໄຊກະເກັບເງິນເກັບຄຳເນາະ.
ໂດຍ.
ເກັບເງິນເກັບຄຳໄວ້ ເວົ້າໄດ້ເດ້ເນາະ ເຮົາໄປຫາແພດຫາໝໍ.
ບາດເຮົາໄດ້ລູກນີ້ ລາງເທື່ອລູກຍັງກິນນົມແມ່ຍັງບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຊື້ນົມອີກ ເພີ່ມອີກ ເພີ່ມຂຶ້ນອີກໄດ້ເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງເກັບເງິນເກັບຄຳໄວ້ຕັ້ງແຕ່ຕອນນີ້ເນາະ.
ມີຫຼາຍຢ່າງ.
ແຕ່ວ່າໃນເລື່ອງຂອງທາງໃບຍົກຍ້າຍ ຫຼືວ່ານັ້ນກະ ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ທັນຄິດເທື່ອ ໂຕນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາຄິດໂຕນະນ້ອງຕຸກກ່ອນເນາະ ເກັບໂຮມເງິນໂຮມຄຳໄວ້ກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າຕິດຕໍ່ໄດ້ເພິ່ນກໍຢາກຖາມເອົານຳເພິ່ນແດ່ ຄັນວ່າພີ່ນາງກໍວ່າເພິ່ນເອົານຳເມືອນຳຫັ້ນນະ.
ເອົາຫຍັງ?
ໃບຊື້ຂາຍໂຕທີ່ວ່າດິນໂຕທີ່ວ່ານ້ອງຢູ່ດຽວນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນເອົາເມືອນຳ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າບ່າວຕຽງມາຖາມຫາ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າບໍ່ເຫັນໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ມີແຕ່ນ້ອງກໍບອກເພິ່ນວ່າ <coughs> ນາງເອົາເມືອນຳຫັ້ນ.
ອໍ ອັນໃບຊື້ຂາຍບ່ອນຢູ່ນີ້ ລາວເປັນຄົນຖືດຽວນີ້.
ໂດຍ ເພາະວ່າມື້ເພິ່ນເອົາເມືອ ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລີຍນະ. ມີແຕ່ເພິ່ນເຂົ້າໄປເກັບຂອງເພິ່ນຢູ່ໃນຫ້ອງ ເພິ່ນກໍບອກເພິ່ນຊິເມືອບ້ານເພິ່ນ ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຫຍັງເລີຍ. ແລ້ວຈົນເພິ່ນມາບອກວ່າຢູ່ນຳລາວ ເພາະວ່າທີແລກລາວວ່າຢາກຂາຍເດ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະ ເອົາເງິນມາແບ່ງກັນເພິ່ນວ່າ ແລ້ວບ່າວຕຽງເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂາຍ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ພີ່ນາງເພິ່ນຢາກຂາຍ ເພິ່ນບ່າວຕຽງ
ເວົ້າງ່າຍວ່າຢາກຂາຍທຸກບ່ອນນະ. ປັນເງິນກັນຄືທີ່ປັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ພຸ້ນກໍຂາຍແລ້ວ ປັນແລ້ວ.
ໂອ້ ເນາະ.
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຂາຍເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າຮູ້ວ່າ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາເງິນມາໃຫ້ 2,000 ກັບ 400,000 ບໍ່ ຈະວ່າ.
ໂດຍ.
2,000 ກັບ 400,000.
ຖືວ່າ
ໂອ້ ແປກທີ່ວ່າບໍ່ຢາກຕິດຕໍ່ກັບລູກກັບຫຍັງນະເນາະ ມັນຍາກເນາະ ຍາກນຳໂຕນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ຕ້ອງຕິດຕໍ່ກັນໄດ້ ຢູ່ທາງໄກທາງໄກເປັນຫຍັງມາມັນຈັ່ງງ່າຍ.
ແຕ່ມື້ມາເພິ່ນມາໄຂວ້ໃຫ້ໄປຂໍນະ ກໍນ້ອງເຫັນເພິ່ນ ນ້ອງຖາມເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຢາກປາກນຳຫັ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແຕ່ກັບລູກເພິ່ນເອງເພິ່ນກໍຍັງແບບບໍ່ຢາກສົນມາເລີຍ.
ໂອ້
ເພິ່ນມາແລ້ວລູກວ່າ ອັນນ້ອງວ່າຊິແຕ່ງພາເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນວ່າກັບຕຸກ ມາເທື່ອນີ້ເພິ່ນເມືອແລ້ວ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບອກໄປເລີຍນະ.
ໂອ້
ເພິ່ນເອົາວຽກແລ້ວເພິ່ນກໍເມືອເລີຍ ຍໍພາເຂົ້າມາແລ້ວບັດຫາເພິ່ນບໍ່ເຫັນກໍເລີຍຢ່າ.
ເນາະ ເຮັດໄດ້ຊັ້ນເນາະ ໄວ້ມາເຮັດຄືບໍ່ຖືກກັນເນາະ ວ່າໄດ້ກະເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ຖືກກັນ ເຮັດໃຫ້ມັນເປັນໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນເປັນໄປໄດ້ເດ້ ຄື FC ເຫັນນັ້ນແຫຼະວ່າ ເລື່ອງລາວຄອບຄົວຂອງທາງຊຸເຈົ້າມັນເປັນແນວໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົກລົງດີໃຈຫຼືກຸ້ມໃຈບັດນີ້ ນ້ອງຕຸກ?
<laughs> ເວົ້າບໍ່ອອກເລີຍ ນ້ອງຕຸກ.
ເວົ້າບໍ່ອອກແລ້ວນ້ອງຕຸກເນາະ. ພໍ່ນ້ອງເອື້ອຍໄປບໍ່ບອກບໍ່ລາ ບັດນີ້ເຈົ້າຮູ້ສຶກແນວໃດ?
ບໍ່ໄດ້ຄຽດ ບໍ່ໄດ້ຊັງຫຍັງ ມີແຕ່ປະກັນ.
ເພາະວ່າທີ່ຜ່ານມາເພິ່ນກໍພະຍາຍາມຕິດຕໍ່ຢູ່ຕະຫຼອດນະ.
อื
ແລ້ວ ມີຊ່ວງໜຶ່ງເພິ່ນຕິດຕໍ່ກັບເອື້ອຍເພິ່ນໄດ້ຢູ່ ຊ່ວງທີ່
ม
อืม
เพิ่นว่าบ่ทันท้องอะนะ
อื
อ๋อ
ม
และหลังจากที่ว่าพวกน้องโทรไปตุกโทรไปบอกว่าเฒ่าแก่ทางนี้เพิ่นให้มาเสียเงินฮีตอัน500,000กับหมู่เพิ่นก็จักสิว่าไปทางไหนเลยเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่
อ๋อ
ได้ติดต่อกันเลยหั้นนะ
อืม
โทรไปถามเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เสียเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าอยากได้แล้วมีแต่เฮ็ดเสียเองโลดเพิ่นน่ะ
อืม
ให้เสียเลย
แต่ตอนที่เขาเจ้าเอาเงินนั่นโต2,000กับ400,000มาน่ะเขาบ่ได้บอกว่าเงินนั่นเงินนี่บ่มีแต่ว่าเงินขายดินน่ะสิบ่
ໂດຍ
โดย
โอ้
ที่แรกเพิ่นว่าเงินพ่อย่าน่ะฝากมาให้เพิ่นน่ะ แล้วน้องก็โทรถามเพิ่นหั้นนะ เพราะว่ามีเฟซกับเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าเพิ่นก็บ่ได้รู้เรื่องหั้นนะ เลยโทรไปเช็กอีกเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นบอกว่าเงินขายเรือน
อื
น้องเลยรู้นำเพิ่น
มตัวไปตัวที่เนาะ
โดยเพราะว่าน้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ บ้านท่าขามพุ้น
อื
แต่ประมาณ6
ม
โมงหรือว่า7 โมงน่ะน้องมาพอดีตุ๊กเพิ่นบอกว่า เอื้อยเอาเงินมาให้หั้นนะ
อืม
น้องก็เลยรู้
โอ้โหใจนำน้องตุ๊กอยู่นี่เนาะ
อืม
รู้สึกว่ามันว่าสิมายินดีนำได้มื้อนี้บัดแฮ่งเจอเรื่องราวแบบนี้บัดแฮ่ง เอาไปเอามามันสิมีภาระเพิ่มเติมขึ้นอีกบัดนี้เนาะ
โดย
ครอบครัวเนาะญาติพี่น้อง ขาดการติดต่อ บ่มีคนปรึกษานอกจากผู้เป็นผัว
โดย
บัดนี้อันทางอันน้องแต่อันเราไปอยู่พุ่นแล้วเราบ่ได้อยู่บ้านหนองเงียวนำเพื่อนน้องมือน
บ่เพิ่นไปอยู่นำผู้ใหม่เพิ่นนั่นแหละ
โอ
มีผู้ใหม่แล้ว
้
โดย
อืม
เอาซะเนาะมีก็ให้ฮักแพงกันนั่นแหละคันว่ามีก็ได้เนาะ
โดย
ฮักแพงกัน มันมีเด้เห็นได้ซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จิเองก็จักสิว่าแนวใดบาดนี้เนาะ คือตอนนี้ได้สาเหตุจังได๋แน่อยู่ในขั้นตอนของการตั้งครรภ์นี่ บำรุงหยังแน่น้องตุ๊ก
ຍັງ
ยังบ่ได้บำรุงหยังเลย
เพราะว่าตั้งตัวบ่ทันแน่หั้นนะ
บ่จัก ยังตัวบ่ทันเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นมาก็มาบัดเดียวแบบน้องก็รู้กะทันหันคือกันหั้นนะ
อืม
โอ้
มีแต่ว่าเพิ่นมาเมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกว่าให้กินนมกินหยังหลายแล้วปู่เพิ่นมาวานนี้
อืม
โอ้
บ่จันบ่มาบ้าน
โดย
อืม
กินนมบ่นมเล็กแต่ซอยนี่
โดยเพิ่นว่าให้บำรุงเลือดบำรุงหยังหั้นแหละให้กินแนวบำรุง้
โอ ก็สอนแบบนี้สู่ทั้งเขาอ้ายเพิ่นฟังอยู่แล้วว่าเว้าแบบเดียวกันนี่บ่ได้ว่า
โดยก็แบบบอกเพิ่นแบบนี้แหละ
ในเรื่องของทาง ไป ยุ่งย้ายก็บอกเพิ่นไปในนี้อยู่แม่นบ่
โดย
อย่าว่าเพิ่นมีวิธีแบบว่าให้คำปรึกษานำแน่หั้นนะ
แม่นๆๆ
ກໍຮູ້ເບິດຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮູ້ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນຢູ່. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິພາມາຟັງອີກ ເຮົາອີກກໍເປັນອີກໜຶ່ງຊ່ອງເນາະ. ກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ພໍມາຟັງມັນກໍເອົາໄປມາມັນກໍຈະຢູ່ຍາກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢາກຢູ່ຍາກ ມັນຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຕົວເອງຢູ່ ຫາກຢູ່ຍາກເດ້ນ້ອງຕຸກເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າຄືເຮົາເວົ້າແນ່ເນາະ ເຮົານີ້ສ່ຳແບບວ່າເປັນຄົນແບບມາອາໄສຢູ່ຊື່ໆຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນເປັນຄົນບ້ານນີ້ຫັ້ນນະ. ເພາະມັນເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ກະ ມັນບໍ່ແມ່ນແລ້ວລະຫັ້ນນະ. ເອີຍເນາະ ມີແຕ່ອົດທົນສູ້ໆແຫຼະ ຫາເງິນຫາຄຳໄປຝາກທ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຝາກທ້ອງ ໄປໃຫ້ແພດໃຫ້ໝໍເພິ່ນເບິ່ງ ພໍອຸ່ນໃຈແດ່.
ແມ່ນ.
ໄປຄອດຢູ່ໂຮງໝໍນະ ເຂົາຊິຖາມໃນນີ້ ໃຊ້ໃບຝາກຄັນເດ້ ເຂົາຊິຖາມໃນນີ້ໄດ໋. ເຂົາຊິຖາມ
ວ່າແນວໃດເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາຊິວ່າແນວນີ້ ຄັນເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ມານັ້ນແຫຼະ ຄືບໍ່ໄປຫາແພດຫາໝໍຕອນອັນນ່າຕັ້ງທ້ອງ ເຂົາຊິວ່າແນວນີ້.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຈັກຄວາມວ່າ
ແມ່ນ.
ບ່າວວຽງມີຄວາມຄິດວ່າແນວໃດ?
ໂດຍ ຈັກຄວາມຊິເວົ້າໄດ້ເນາະ ວ່າເຮົາກໍວ່າມາຍິນດີນຳເພິ່ນ ບັດມາບັດເຈີແບບເລື່ອງແບບວ່າ
ເອົາໄປມາບັນຫາ
ບັນຫາເຂົ້າມາອີກ.
ເຈີບັນຫາເດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ເຈີບັນຫາເດ້ອັນນີ້. ເພາະວ່າທາງອັນ ຄຳວ່າຊິເມືອດົງໝາກແງວກໍເມືອບໍ່ໄດ້ ເຂົາຂາຍແຫຼະ ເຮືອນດິນກັນ.
ເມືອບ້ານດົງໝາກແງວເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີດິນດອນຕອນຫຍ້ານີ້ ເຂົາແຮ່ງບໍ່ຮັບເດ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮົາມີດິນຢູ່ຫັ້ນຍັງວ່າ ຄືລາວເປັນຄົນເກີດຢູ່ບ້ານນັ້ນກໍຍັງວ່າຊິໄປອີກທຳນອງໜຶ່ງອີກ.
ສຸດຍອດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຂອງທາງບໍ່ໄດ້ເພິ່ນເນາະ ນ້ອງໄດ້ເພິ່ນບາດນີ້. ຢູ່ນີ້ກໍຢູ່ຊື່ໆບາດ ບໍ່ແມ່ນວ່າຕົວເອງເປັນຄົນບ້ານນີ້ບາດນີ້ ທາງໃນບ້ານເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮັບເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງບໍ່ຕຽງເພິ່ນເຂົ້າມາມື້ນັ້ນນະ ເພິ່ນຖາມຫາໃບຊື້ຂາຍບໍ່?
ໂດຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນ ພີ່ນາງເພິ່ນເອົາເມືອນຳຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ເພິ່ນເມືອໄດ້ຫຼາຍມື້ເຕີບ ເພິ່ນຍັງບອກ. ທີແລກກໍບໍ່ຮູ້ ຄິດວ່າເພິ່ນເອົາເກັບເຄື່ອງຂອງເພິ່ນຊື່.
ເອົາ ລະຫວ່າງທີ່ວ່າລາວຢ່າກັນກັບນ້ອງໄລນີ້ ແບບວ່າລາວຍັງທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຫານ້ອງຕຸກຢູ່ນີ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນ ຫຼັງຈາກເພິ່ນເຄຍກັນຈົບແລ້ວ ເພິ່ນກໍ
ປະເລີຍ.
ເອົາເມືອເລີຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍເອົາເມືອເລີຍ.
ອໍ
ມີແຕ່ເພິ່ນມາມື້ມາສົ່ງເງິນຂາຍດິນມື້ນັ້ນແຫຼະ ມື້ດຽວເພິ່ນກໍຢ່າເລີຍ.
ເນາະ ໂອ້ ຍັງຫຼາຍ ຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ທີ່ຍັງຕ້ອງໄດ້ແກ້ໄຂເນາະ ໃຫ້ມັນສົມບູນແບບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນຖືກຕາມເຂົາວາງໄວ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເອີຍ.
ເອີຍ ມານີ້ແຫຼະເນາະ ດີເນາະ. ເອົາ ຈັກຄວາມຊິວ່າລະ.
ແລ້ວມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ມື້ໜ້າດຽວບໍ່ຈິດຟັງເບິ່ງ FC ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຄອມເມັນ ຫຼືວ່າໃຫ້ຄຳຄິດເຫັນກ່ອນ ດຽວຈັ່ງໃດກໍຊິເຂົ້າມາຖາມໄຖ່ໃໝ່. ຕະກີ້ວ່າຊິຊື້ນົມເນາະ ມາບຳລຸງບໍ່ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ກັບທາງນ້ອງຕຸກ ແຕ່ມື້ນີ້ເອົາເງິນໃຫ້ ພໍໃຫ້ທາງນ້ອງໆໄປ ອັນນ່າ ແບ່ງຊື້ເອົາເນາະ ເລັກໆນ້ອຍໆໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍໄດ້ແຮງກະຕົນກະໂຕແດ່. ເສຍໃຈບໍ່ນ້ອງຕຸກ? ເສຍໃຈເລື່ອງຫຍັງ? ບໍ່
ບໍ່ເວົ້າຫຍັງເລີຍເນາະ ບໍ່ຈັກຫຍັງເລີຍ ຊີ້ແຫຼະ.
ອີ່ມເລີຍນະ ເວົ້າແລ້ວກໍອີ່ມເລີຍນະ ທີ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ເປັນແນວນັ້ນເນາະ.
ນ້ອງຕຸກ
ເອົາ ນ້ອງໄຊເດີ ເກັບໄວ້ ເກັບຖົງດຽວກັນຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍເນາະ ເຮັດໄດ້ ຜົວເມຍ.
ໄປ ຄວາມເວົ້າຄວາມວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນແລ້ວມີແຕ່ວ່າຄ່ອຍແກ້ໄຂໄປເນາະ. ຟັງເບິ່ງ FC ເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບັນຫາໂຕນີ້
ໃຫ້ຄຳແນະນຳຊີ້ແນະແນວໃດ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງຟັງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເພາະວ່າເຮົາຮູ້ແລ້ວບັນຫານີ້ມັນມີເລື່ອງບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ເລື່ອງໃບສຳມະໂນຄົວ ເລື່ອງຝາກທ້ອງແດ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເລື່ອງເງິນ ອັນນ່າ ຊິໄປຄອດພ້ອມໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາເນາະ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ດຽວມື້ໜ້າມາໃໝ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ບັນຫາເນາະ. ວ່າຊິເບິດໄດ້ບັນຫານີ້ຍັງມີຢູ່. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ບ່ອນເຊົາກໍແນ່ນອນ
ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ
ເປັນອີກ ໂອ້ຍ ຖືພາຄາທ້ອງອີກ
ຍາກບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາກໍພໍແຮງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ ຄຳເວົ້າບໍ່ຊ່າງໄດ້ ລາງເທື່ອລາງທີ ເອົາ ທາງບ້ານນີ້ເພິ່ນບໍ່ຮັບ ບັດປຸບເມືອຢູ່ອັນນ່າ ບ້ານດົງບາງງຽວ ໄຄແນ່ໄດ້ລະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ບັດຂາຍອອກເບິດແລ້ວ ຊິໄປຢູ່ໃສລະບາດນີ້?
ອັນນັ້ນຍັງເວົ້າຢູ່ເດນີ້ ອັດສະຈັນຍັງວ່າ
ອັດສະຈັນ
ຄ່ານຳ
ຄ່ານຳເນາະ. ໂອ້ຍ
ຄ່າກໍແລ້ວກໍຍອມ
ຍອມ ຍອມ.
ຄັນວ່າຜູ້ຍ່າຊິເບິ່ງຊິແຍງກໍບໍ່ມີຄວາມສາມາດບັດນີ້ ຜູ້ຍ່າກໍພໍໃຈແລ້ວ.
ທາງບ້ານເພິ່ນບໍ່ຮັບເດ້ນີ້ເດ້ເນາະ.
ຮັບ ແຕ່ວ່າເຄີຍໄປຢູ່ຍ້າຍມາ
ຄັນເຮັດໃບຍົກຍ້າຍນະຮັບເນາະ.
ຮັບແລ້ວ. ຄົນບ້ານເຂົາ
ເນາະ. ເອົາ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນບືນຢູ່ເນາະ ພາກັນບຸກຢູ່ທາງນີ້ກໍໄດ້. ໃຄຢູ່ດອກ ຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ.
ດ້ານໜຶ່ງເຂົາຢູ່ ດ້ານໜຶ່ງບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ຢ່າງນີ້ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາກໍຄືຮັງນົກນີ້.
ມັນຄືຮັງນົກນີ້ຕິ?
ແຖມແບບວ່າເມຍຖືພາຄາທ້ອງອີກ.
ໂອ້ຍ
ເຂົ້ານ້ຳຈຳປາອີກ ບວກ
ຖືພາຄາທ້ອງ ເບິ່ງອີກ ຢ່າຍໍໜັກເດ້ນ້ອງຕຸກເດີ.
ຫາເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ເຄີຍຫາຢູ່ແລ້ວບໍ່? ຮະ? ຫາຢູ່ເນາະ.
ເບິ່ງ ທາງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ພໍດີຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີແຜ່ນໄດ້ບໍ່ນີ້ເນາະ. ຍັງເນາະ.
ບໍ່ ມີຢູ່ ນ້ອງ ນ້ອງຜູ້ນີ້
ນ້ອງຜູ້ນີ້ອີກບໍ່?
ອ້າຍບັກຫຼ້າ.
ອໍ ນ້ອງຜູ້ນີ້ບໍ່? ນ້ອງ ອໍ ແຕ່ວ່າລາວໃຫຍ່ກວ່າເນາະ.
ໝໍນີ້ເປັນອ້າຍເດ້ ໝໍນີ້
ລາວໃຫຍ່ກວ່າ.
ນ້ອງຫຍັງ ຊື່ນ້ອງຫຍັງ?
ນ້ອງສານ.
ນ້ອງສານ ຄົນອັນດຽວກັນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າຍກົກກໍຢູ່ເດ້.
ໄປເຮັດວຽກພຸ້ນ.
ເອົາເຮັດນ້ອງຕຸກ ລຸຍ. ກົ້ມໆເງີຍໆເນາະ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງໄດ້ຄົນທ້ອງຄົນໄສ້. ເມື່ອຍບໍ່ເຮັດວຽກ?
ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ຫຼາຍ.
ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ຫຼາຍ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ທາງບໍ່ຈິດເອງກໍໄດ້ ດຽວອອກໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ. ດຽວຊິເຂົ້າມາຖາມໄຖ່ມາອີກ ຄັນວ່າມີ ເບິ່ງການເບິ່ງງານກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ລຸຍເນາະ ພຸ້ນທາງນັ້ນກໍນ້ອງຊາຍຫຼ້າ.
ພໍ່ກໍຈະພໍ່ຢູ່ພໍ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກບໍ່
ຄອບຄົວນີ້ກໍມັນຫຼາຍຄົນເນາະ. ສູ້ໆເນາະ.
ໄປໃສກິນໃສກໍບໍ່ບອກ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້. ຫຼືວ່າຊິມາຫາແກ່ດອງສອງຊັ້ນກໍຝາກເກັບເດີດອງເອີຍ.
ໄປກ່ອນໄດ້ເນາະ.
ຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ໄດ້ນີ້ ເຈັບໄຂ້ແລ້ວກໍມອບທີ່ດິນເຊັນມືໄດ້ກໍໄຄໄດ້. ອັນນີ້ບໍ່ຈັກເລີຍ ບໍ່ວ່າ
ໄປສາ ດຽວອອກໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເດີ. ເອົາ ມື້ໜ້າມື້ໃນດຽວຊິເຂົ້າມາຖາມໄຖ່ ຫຼືວ່າຟັງເບິ່ງ FC ເພິ່ນວ່າກ່ອນເນາະ. ຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ນີ້ນະ ຫຍັງນະ ບໍ່ໄປຂາຍຊະຫັ້ນນະ. ເອົ້າ ອູ້ ຄັກນະນີ້ເນາະ. ມາໄດ້ປຸ້ນຖ່ານເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ໄປຊັ້ນພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານ. ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆພໍ່ເອີຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ພຸ້ນເອົາຖ່ານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບນີ້ກໍເປັນຕາຢາກມາເລື້ອຍຢູ່ເດ້ແບບນີ້ເນາະ. <laughs> ຢາກມາເລື້ອຍຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາ. ເອົ້າ ໄປຂາຍໄປຫຍັງນະພໍ່ເອີຍ ຫຼາຍແທ້ ໃຫ້ຜູ້ລະສອບ. ໂອ້ຍເນາະ ມາຊີມເບິ່ງກ່ອນບໍ່? <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.